สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาต่อกันด้วยเรื่องการลดน้ำหนักอีกเช่นเคยนะคะ เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ตามสัญญาค่ะ อี พี นี้นะคะเราจะพูดถึงการกินอาหารนะคะ ทาน low carb นะคะ ในหนึ่งวันเราสามารถทานอะไรได้บ้างนะคะ ในหนึ่งวันนะคะ การกินแบบ low carb นะคะ คาร์โบไฮเดรตหนึ่งร้อยกรัมนะคะ โปรตีนสำหรับผู้หญิงนะคะ สามร้อยกรัมสำหรับผู้ชาย สี่ร้อย กรัมค่ะ กินผักและก็ผลไม้ให้หลากหลายนะคะ กินน้ำอย่างน้อย สอง ลิตรต่อ หนึ่งวันนะคะ เรามาดูตัวอย่างอาหารที่พี่กินนะคะ ก็จะไม่ได้แบบเป๊ะๆทุกอย่างนะคะ เราก็กะกะเอานะคะ ในมื้อแรกนะคะ เราก็จะทานเยอะหน่อยนะคะ เน้นโปรตีนเป็น เป็นหลักเลยนะคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็ได้จากข้าวนะคะ ข้าวจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวผสมก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ข้าวขาวก็ได้นะคะ ก็จะมีโปรตีนจากต้มเนื้อนะคะ แล้วก็แกงเนื้อใส่มะเขือนะคะ แล้วก็ได้วิตามินจากพวกผักเนี่ยนะคะ มื้อแรกก็จัดเต็มไปเลย กินให้อิ่มนะคะ แต่ก็กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยที่สุดนะคะ อันนี้ข้าวสามช้อนนะคะ สำหรับผู้ชายห้าช้อนได้เลยนะคะ ต่อมาดูในมื้อจบนะคะ มื้อจบก็คือมื้อที่สองนะคะ ก็พี่จะตัดคาร์บไปเลยนะคะ สูตรของพี่ เพราะว่ามื้อจบคือเราจะทานแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานเนาะ ก็มีตำแตงนะคะ แล้วก็ไข่ต้มสี่ฟองนะคะ ไข่ต้มนี่เราก็กินทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเลยนะคะ มื้อจบเราก็กินเบาๆค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างอาหารที่สองนะคะ ในมื้อแรกนะคะ ก็กินเยอะๆไปเลยนะคะ การทำ low carb นี่เราสามารถกินเยอะได้นะคะ แต่จะเน้นกินโปรตีนแล้วก็ผักนะคะ ส่วน carb ในวันนี้ที่ได้นะคะ ก็จะได้จากหนังไก่นะคะ เพราะว่าหนังไก่ชุบแป้งทอดมานะคะ เป็น carb แฝงนะคะ ส่วนมื้อจบนะคะ พี่ก็จะกินเป็นต้มปลานะคะ มื้อจบส่วนมากพี่ก็จะตัด carb ไปเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะลดน้ำหนักให้ได้เร็วๆนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ค่อยเป๊ะทุกอย่างนะคะ เราก็จะกะกะเอานะคะ แต่ก็กินให้อิ่มนะคะ ที่สำคัญคือโปรตีนต้องถึงนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินผลไม้นะคะ ในอาทิตย์สองอาทิตย์แรกนะคะ ให้ตัดไปก่อนเลยนะคะ อย่าเพิ่งกินนะคะ ในการลดน้ำหนักของเรานะคะ ส่วนอาทิตย์ต่อมาที่ที่สามที่สี่นะคะ เราก็สามารถเริ่มกินได้แล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือกินให้จบในมื้อนะคะ อย่ากินนอกมื้อนะคะ ได้ สามถึงสี่ ชิ้นเท่านั้นนะคะ ต่อไปเราจะมาดูสิ่งที่เราจะต้องงดให้ได้นะคะ ในช่วงลดน้ำหนักแบบ low carb นะคะ ก็คือน้ำอัดลม ขนมหวาน แล้วก็อาหารแปรรูปทุกชนิดเลยนะคะ โดยเฉพาะพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นทั้งหลายแหละให้เราตัดไปก่อนเลยนะคะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวถ้าอยากทานให้เลือกทานเป็นเกาเหลาแทนนะคะ โดยที่ไม่เอาลูกชิ้นนะคะ เกาเหลาหมู เกาเหลาเนื้อ ได้หมดแต่ไม่เอาลูกชิ้นนะคะ การลดน้ำหนักนะคะ ก็จะทำให้เกิดความเครียดนะคะ มีความอยากกินอาหารที่ต้องห้ามนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นใช่ไหมคะ แต่วิธีการลดน้ำหนักแบบ low carb ในแบบที่พี่ทำนะคะ จะมีวันหนึ่งนะคะที่เราสามารถกินได้ตามใจปากได้หนึ่งวันนะคะ หรือที่เรียกว่า cheat day นั่นเองนะคะ วิธีการทำ low carb ที่มี cheat day นี้นะคะ พี่ก็ได้ข้อมูลมาจากเพจลดความอ้วนสายแดก low carb if ชาบูหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ต้องขอขอบคุณแอดมินเพจนะคะ ที่ให้ความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ทำให้พี่นะคะลดน้ำหนักได้โดยที่ไม่มีความเครียดเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า cheat day คืออะไร cheat day นะคะก็คือวันหนึ่งนะคะที่เราสามารถกินอะไรได้ตามใจปากของเราทั้งวันเลยค่ะ ส่วน cheat meal cheat meal ก็คือกิน carb เกินหรือกินอะไรที่มันเกินเกินไปนะคะ ในหนึ่งมื้อนะคะ คือจบไปในมื้อนั้น ไม่ใช่กินทั้งวันนะคะ cheat day คือกินได้ทั้งวัน cheat meal ก็คือกินจบในมื้อนะคะ การกำหนด cheat day สำหรับวิธีที่พี่ใช้นะคะก็คือเริ่มแรกก็คือ สิบ วัน cheat day หนึ่งวัน ส่วนเดือนที่สองเป็นต้นมานะคะ ก็หนึ่งอาทิตย์ cheat day หนึ่งวันนะคะ เรามาดูอาหารที่พี่ทานในช่วง cheat day กันค่ะ ก็จะมีข้าวขาหมูนะคะ กินแบบข้าวเยอะๆจัดเต็มไปเลยให้เราหายอยากนะคะ มีไอศครีมนะคะ แล้วก็มีทุเรียนค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างอาหารที่พี่กินใน cheat day นะคะ ในหนึ่งวันนะคะ พี่จะทานอาหารสองมื้อนะคะ มื้อแรกกับมื้อจบนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนเวลาไปตามกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ที่ทานสองมื้อนะคะ ก็เพราะว่าพี่ทำ ไอ เอฟ ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่า Low Carb กับ ไอ เอฟ นะคะ จะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ วิธีการลดน้ำหนักแบบ LC แล้วก็ IF ที่พี่ทำนี่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเป็นวิธีที่พี่ลองด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถลดน้ำหนักได้จริงๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะนำวิธีนี้ไปลองทำดูนะคะ ก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ การลดน้ำหนักนะคะ ไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดนะคะ แต่จะมีอยู่หนึ่งวิธีนะคะ ที่เหมาะกับเรามากที่สุดค่ะ ให้เราเลือกวิธีนั้นนะคะ เมื่อเราลองทำการลดน้ำหนักนะคะ ให้เราสังเกตตัวเราเองนะคะ สังเกตร่างกายของตัวเราเองว่ามีการตอบสนองยังไง ถ้าตอบสนองในทางที่ดีเราก็ทำวิธีนั้นต่อไปนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ออกกำลังกายบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อกระชับขึ้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตนะคะว่าแต่ละเดือนนั้นพี่สามารถลดน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะ และจะใช้เวลากี่เดือนนะคะ ถึงจะถึงเป้าหมายที่วางไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย